โอเค เปิดคลิปมากับทางลงบ่อชันๆนะครับผมนะ โอเค ก็สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมดาพาดู และเจ้าเหลืองน้อย LOVOL เหมือนเดิมนะครับผมนะ <laughs> วันนี้นี่เราย้ายมาขุดดินเหนียวแล้วนะ เมื่อวานเราขุดดินทรายนะครับผมนะ ขุดอยู่ทางฝั่งทางนู้นนะครับผมนะ เดินมานิดเดียวนะ ประมาณ 200 เมตรนะ เดินเอารถขุดเดินมาเลยนะครับผมนะ ไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์มา วันนี้เรามาขุดดินเหนียวนะครับผมนะ ขุดสระเก่า สระนี้ก็ความจริงเราเอาเจ้าคันเล็กมาเปิดไว้ก่อนแล้วนะครับผมนะ สระนี้ วันนี้ก็เลยเอาคันใหญ่มาเก็บ <laughs> มาปิดบ่อนะครับผมนะ เพราะว่าเราทำงานเหมานะ งานเหมาเจ้าของที่เขาไม่ได้เลือกดินนะครับผมนะ ดินอะไรก็ได้นะ ให้แต่ว่าได้ระดับตามที่เขาต้องการนะครับผมนะ เราก็เลยย้ายจากบ่อดินทรายเรามาขุดดินเหนียวเลยนะครับผมนะ <laughs> เพราะว่าดินเหนียวนี่ขายยากนะ <laughs> เราอยากเก็บบ่อให้เสร็จด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะถึงช่วงที่ฝนมันจะตกถี่ๆแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะปิดบ่อให้เขาไม่เสร็จนะ ปิดไม่เสร็จนี่ก็เดี๋ยวต้องมาสูบน้ำปิดบ่ออีกทีหนึ่งนะ นี่ถ้ามีโอกาสได้ตักดินเหนียวขายก็ตักเลยนะครับผมนะ <laughs> เราอยากปิดบ่อให้มันเสร็จทุกบ่อนะครับผมนะ ก่อนที่จะถึงไอ้ช่วงหน้าฝน หน้าฝนที่แบบว่าฝนตกหนักๆจริงๆนะครับผมนะ ไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้นะ <laughs> นี่หน้าฝนธรรมดานะ แค่ฝนตกเรื่อยๆนะ 2-3 วันตกครั้ง แต่เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ฝนมันจะตกทุกวันนะ ตกทุกวันติดต่อกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมนะ ถ้าเป็นช่วงนั้นนี่เราก็ขุดดินไม่ได้นะครับผมนะ ทำทางก็คงไม่คุ้มนะ <laughs> น่าจะวิ่งได้แค่เต็มที่ก็ครึ่งวันนะ ถ้าเป็นช่วงนั้น วิ่งตอนเช้าตอนบ่ายฝนก็จะตกแน่นอนนะ นี่ก่อนที่จะถึงช่วงนั้นนี่เราก็รีบปิดบ่อพวกนี้ไปก่อนนะครับผมนะ จะได้ไม่ต้องสูบน้ำนะ เพราะถ้าฝนมันตกหนักแล้วน้ำมันเยอะแล้วนี่ทำงานยากนะครับผมนะ ต้องสูบน้ำ ขุดสระก็ต้องเก็บไอ้เจ้าตัวกำแพงน้ำด้วยนะครับผมนะ เก็บยากนะ <laughs> นี่สระก็ไม่ได้เอาขอบเรียบอะไรมากมายนะครับผมนะ เจ้าของที่ไม่ได้โฟกัสอะไรนะ แกแค่ต้องการให้สระเสร็จนะ สระเสร็จก่อนที่ฝนจะตก แล้วก็ขุดไปแบบเร่งๆเลยนะ <laughs> นี่เพิ่งย้ายมาวันนี้นะ เพิ่งย้ายมาตั้งแต่เช้านะครับผมนะ ได้ก็ประมาณ 20 เที่ยวนะ <laughs> ผ่านมาครึ่งวันได้20เที่ยว สมกับเป็นหน้าฝนนะครับผมนะ เราเทไกลนะ วันนี้เราเทไกลกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานเทระยะไปกลับประมาณ20กิโลเมตร วันนี้นี่ น่าจะ30กิโลนะครับผมนะ ก็วิ่งข้ามตัวเมืองไปเลยนะ วิ่งเลี่ยงเมืองนะ เราอยู่ฝั่งตะวันตก เมืองสุรินทร์นะ เราวิ่งอ้อมเลี่ยงเมืองไปทางฝั่งตะวันออกเลยนะ <laughs> วิ่งข้ามฟากนะ ไปเทอยู่โซนแถวโรบินสันสุรินทร์นะครับผมนะ มีน้ำแล้วนะ ฝนตกมากระปริบกระปรอยนะครับผมนะ ก็ เริ่มมีน้ำขังแล้วนะ แต่ว่าน้ำแค่นี้ไม่ใช่ปัญหานะครับผมนะ เดี๋ยวเรา จะเปิดขุด หลุมลึกๆนะ <laughs> แล้วก็เปิดน้ำลงไปเลยนะ เราตักเอาไปแต่โคลนพอ น้ำนี่ก็ตักไม่ได้นะปุกกี้เราเป็นรูนะครับผมนะ <laughs> นี่นะ เดี๋ยวเรา จะเปิดตรงนี้นะ เปิดให้น้ำมันไหลไปถึงฝั่งนั้น ให้น้ำมันไหลไปอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่โคลนนะ โคลนเราก็ตักไปได้นะครับผมนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเอาไปเทกองเอาไว้นะครับผมนะรถเกรดยังไม่เกรดวันนี้ <laughs> นี่ก็ อยู่แบบเหงาๆเหมือนเดิมนะครับผมนะ อันนี้ผมก็ขับรถขุดเองเหมือนเดิม <laughs> ตักดินแบบเหงาๆ ครึ่งวันได้20เที่ยวนะ โอ้ ช่วยไม่ได้นะครับผมนะ <laughs> หน้าฝนนะ งานระยะใกล้ๆนี่ไม่ค่อยมีนะ แถวในหมู่บ้านเขาไม่ค่อยถมดินกันนะครับผมนะ ช่วงหน้าฝนหน้านี่นะครับผมนะ เขาเก็บเงินเอาไว้ซื้อปุ๋ยหว่านข้าวนะ <laughs> เขาไม่ค่อยถมดินกันนะครับผมนะ จะส่วนมากก็จะเป็นพวกงานเหมานะหน้าฝนงานเหมาไกลๆหน่อยนะ แถวโซนในเมือง ก็ จะชอบสั่งดินกันช่วงหน้านี้นะ <laughs> ก็จะมีงานแค่ช่วงแบบนี้แหละครับผมนะ อยู่ไกลๆ ช่วงนี้ เราก็ทำตามสภาพนะครับผมนะเราก็ออกมาขุดไปเรื่อยๆนะ ให้มันพอได้เงินบ้างนะ <laughs> ดีกว่าจอดไว้เฉยๆนะจอดไว้เฉยๆนี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะ แต่ว่าค่างวดนี่ต้องจ่ายทุกเดือน <laughs> งั้นนี่ออกมาขุดได้นิดได้หน่อยก็ขุดๆไปนะครับผมนะ ว่ายังไงรถเรานี่ก็ รถใหม่อยู่แล้วนะออกมาขุดมันไม่ต้องลุ้นว่าจะเสียหรือไม่เสียนะครับผมนะ ถ้าเป็นรถเก่านี่ ออกมาขุดแต่ละทีนี่ต้องลุ้นนะ ลุ้นว่าออกมาขุดแล้วนี่รถมันจะ <laughs> เสียไหม มันจะคุ้มไหมคุ้มกับถ้าเกิดมันเสียเนี่ยมันจะคุ้มไหมแต่เรารถใหม่นะ อย่างเรายังไงก็ คุ้มอยู่แล้วนะ <laughs> ถ้ามีงานทำมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะมันไม่เสียนะ เราคิดแค่ค่าน้ำมัน ก็ที่เหลือก็เหลือกำไรทั้งนั้นนะครับผมนะรถมันไม่เสียอยู่แล้วมันเป็นรถใหม่ <laughs> คิดแต่ค่าน้ำมันกับค่างวดพอนะครับผมนะ ไม่ต้อง คิดเยอะ นี่ขอบก็จะมีรอยเล็บเยอะๆนะเราไม่ได้ปัดเรียบนะครับผมนะ ไม่ได้โฟกัส <laughs> เจ้าของไม่ได้ให้เรียบมากมายนะครับผมนะ โอเคพอเป็นสระเก็บน้ำนะครับผมนะอันนี้เป็น สระเก่านะสระเก่าแต่ว่าตื้นมาก ใช้คนขุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> สระเก่านะ นี่เราเอาเจ้าคันเล็กมาเปิดเอาไว้ เสร็จแล้ว เป็นเดือนแล้วนะครับผมนะเราเปิดเอาไว้แล้วก็ไม่ได้มาเก็บนะเพราะว่า ไม่มีงานดินเหนียวนะ <laughs> เราไม่ค่อยรับงานเหมาด้วยนะปกติถ้าเป็นหน้าแล้งนี่เราจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะ ชอบวิ่งงานเที่ยวนะเพราะรถดั้มเรานี่มีแต่ รถเก่านะ รถอายุเยอะๆนะแรงก็น้อยนะแรงน้อยตามอายุ ก็เลยไม่ค่อยรับงานเหมานะเพราะว่าเบรกดินสู้เขาไม่ไหวนะเบรกดินได้น้อยราคาเราทำก็จะแพงกว่าคนอื่นนะ เราก็จะไม่ได้งานแต่พอหน้าฝนนี่ ต้องสู้นะครับผมนะ <laughs> หน้าฝนนี่เลือกไม่ได้นะ เบรกก็ต้องสู้เบรกนะเหลือน้อยเราก็สู้ทำนะให้แต่มันเหลือบ้างนะครับผมนะ แต่รถขุดนี่ก็ มันเหลืออยู่แล้วนะรถขุด หรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าได้วันละสัก 50-60 เที่ยวก็พออยู่ได้แล้วนะครับผมนะ นี่เราก็ได้ละ20 เที่ยวนะอีกเหลืออีกเวลาอีกครึ่งวันก็ น่าจะพอได้อยู่นะครับผมนะ ค่าน้ำมันก็วันหนึ่งก็ ไม่น่าถึง 2,000 นะครับผมนะ ประมาณสัก กี่ 2-3 แกลลอนนะแกลลอน20 ลิตร ไม่เกินนี้นะครับผมนะเพราะว่ารถไม่ได้ขยับนะ แค่เดินเบาเครื่องอยู่รอเฉยๆก็ ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่หรอกนะครับผมนะ พออยู่ได้นะ <laughs> ดีกว่าจอดเอาไว้อยู่ในอู่นะ นี่คัน ซื้อมาคันนี้นี่ เขาใส่กรองมาเป็นกรองเล็กนะ กรองเล็กชั้นเดียวเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนใหม่นะ <laughs> ซื้อมาก็คือสั่ง เช้านะตอนบ่ายแกเอาขึ้นเทรลเลอร์มาเลยนะครับผมนะ บริษัทนะ เราสั่งตอนเช้าตอนบ่ายแกขึ้นเทรลเลอร์มานะรถเลยอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมนะเป็นกรองเล็กนะ กรองเล็กๆเลยนะอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะเป็นกรองเล็กชั้นเดียวเดี๋ยว ตอนที่ช่างเขามาเปลี่ยนนี่เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับผมนะ เป็นกรองกระดาษนะครับผมนะกรองกระดาษนะไม่ใช่กรองผ้าเป็นกรองกระดาษอันเล็กชั้นเดียวเลยนะ <laughs> ขับไปก็ระเวงไปนะครับผมนะ กลัวฝุ่นมันจะเข้านะ ก็ถ้าฝุ่นเข้าไปนี่ มีปัญหาแน่นอนนะรถใหม่เราไม่อยากให้มันมีปัญหานะ <laughs> อย่างนั้นนะขอสัก4 ปี ขอสัก4 ปีไม่พังก็พอนะครับผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจาก4 ปีไปแล้วมันก็หมดงวดแล้วนะอาจจะเสียนู่นนี่นั่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราไม่มีงวดแล้วนะก็ ซ่อมใช้ไปก่อนนะครับผมนะ LOVOL นี่ใบแท็ก60 เซนนะครับผมนะ แต่น้ำหนักเขา13 ตันนะ แต่ใบแท็กเขา60 เซน ก็ แต่มองไปเหมือนเล็กๆนะ <laughs> แต่ปุ้งกีเขาใหญ่อยู่นะครับผมนะปุ้งกีก็มาตรฐานนะ6 คิวนะครับผมนะ 0.6 คิวปุ้งกี ก็ ทั่วๆไปนะครับผมนะ พอดีกับน้ำหนักรถนะเพราะรถ13 ตันส่วนมากก็ปุ้งกีจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมนะ ประมาณ 0.6 คิวหรือไม่ก็5 0.5 5 ครึ่งนะครับผมนะ <laughs> แต่ ช่วงหลังๆนี่จะมีแต่ 0.6 กำลังพอดีนะครับผมนะ แต่ใบแท็กก็เล็กนิดหน่อยนะแต่ก็ใช้งานได้นะปกติดีนะครับผมนะ เวลาขึ้นเทรลเลอร์ก็ <laughs> พอดีนะพอดีกับเทรลเลอร์ส่วนใหญ่เลยนะ ขึ้นมาพอดีกับตัว เทรลเลอร์นะครับผมนะไม่ยื่น มองอย่างนี้ก็จะดูเล็กๆหน่อยนะ ใบแท็ก แต่มันก็ใช้งานได้อยู่นะครับผมนะ แค่อาจจะต้องระวังนิดหน่อยนะเวลา เดินไปในพวก ที่ที่มันสุ่มเสี่ยงนะ <laughs> จะจมง่ายกว่ารถปกตินะจะจมง่ายกว่าพวกไบเทค 70-80 เซนนะครับผมนะเพราะนั้นไบเทคเขาใหญ่เขาก็รับน้ำหนักได้เยอะกว่านะ ของเราเล็ก เล็กแต่ว่าน้ำหนักตัวไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะครับผมนะ <laughs> เวลาไปที่ที่มันสุ่มเสี่ยงก็ต้องระวัง ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับผมนะว่าคันนี้ ขนาดตัวเขาก็ใหญ่พอสมควรนะ เอาไปเดินจมสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผมนะมันขึ้นยากนะเวลามันติดโหลมนะครับผมนะ ถ้าเป็นเจ้าคันเล็ก80นี่ไม่ค่อยกลัวนะเพราะเราเคยเดินติดโหลไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมนะ <laughs> เราให้รถใหญ่มาเกาะใบมีดนะเกาะใบมีดเกาะที่เกรดมันนะลากขึ้นเลยนะ <laughs> ง่ายๆเลยนะครับผมนะ แต่ถ้าเป็นพวกคันใหญ่ๆอย่างนี้เวลามันจมนี่มันจะยากนะครับผมนะ ที่เกรดก็ไม่มีให้เกาะนะมีแต่ต้องเกาะแขนกันดึงขึ้นนะครับผมนะ ถ้าจมนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะ เดี๋ยวต้องระวังเอานะครับผมนะขับไประวังไปนะ เราค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อย หน้าฝนนี่ก็ยังอีกยาวนะครับผมนะยังต้องขับ ไปเรื่อยๆนะเพราะเรายังไม่มีโชเฟอร์ประจำตำแหน่ง หน้าฝนนี้จ้างใครมาก็ไม่มีใครมาหรอกนะครับผมนะ <laughs> เขาทำงานได้ไม่เต็มที่นะ เขาสู้ทำงานประจำทั่วๆไปดีกว่านะเพราะว่าแอนมานี่ก็ถึงอาจจะ ได้ค่าจ้างแพงกว่างานทั่วๆไปปกตินิดหน่อยก็แต่มันไม่ได้ทำทุกวันนะหน้าฝนอย่างนี้นี่ แล้วก็ถ้ามาแล้วต้องจอดอยู่อย่างนี้นี่เราต้องคิดทั้งค่าน้ำมันแล้วก็ค่าคนขับนะ เราเองก็จะไม่เหลือเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าไม่มีค่าคนขับอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เราคิดแต่ค่าน้ำมัน เอาแต่พอเหลือบ้างแล้วก็อยู่ได้แล้วนะครับผมนะ โอ้ ถ่ายมาจน10 กว่านาทีแล้วนะ รถดั้มยังไม่มานะ <laughs> โอ้ รอต่อไปนะ อยู่แบบเงาๆ ขุดดินเหนียวอยู่แบบเงาๆ กับบ่อสระเก่านะ ตรงนี้นี่ ไม่รู้จะยังไงนะ โยนไม่รู้ว่าโยนถึงไหมนะ เราก็ยังไม่เคยเอารถไปเทียบดูนะ ถ้าโยนถึงเราก็จะโยนปิดให้นะ ปิดให้มันเสมอนะ ให้มัน <laughs> ดูดีหน่อยนะ ถ้าโยนไม่ถึงเราก็ไว้อย่างนี้นะ ว่าก่อนหน้านี้นี่ เป็นพี่ไลนะ จานไล เจ้า LOVOL 80นะ เจ้า LOVOL 80แขนสั้นนะครับผมนะ <laughs> โยนไปไม่ถึงตรงนั้นนะเขาก็เลยเอาไว้หรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรามาปิดบ่อทีหลังนะ ถ้าน่าจะไม่ถึงนะครับผมนะ ไกลพอสมควรนะ โยนไม่ถึงเราก็ไว้อย่างนี้นะ <laughs> ไว้มันแหว่งอยู่อย่างนี้ สระก็เจ้าของเขาต้องการให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นะ แต่เราเอาแค่นี้เลยนะครับผมนะ ว่าสระค่อนข้างแคบนะ เป็นสี่เหลี่ยมนะสระเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ ถ้าเกิดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นยาวๆหน่อยก็จะขุดได้ลึกหน่อยนะครับผมนะ แต่พอเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นี่ มันก็ขุดได้แค่นี้นะครับผมนะ เราลึกกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ายิ่งลึกทางที่รถดั้มขึ้นมันก็จะยิ่งชันนะครับผมนะ ถ้าเป็นสระยาวๆไปอย่างนี้นี่คือเราทำทางแบบ slope ขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่พอเป็นอย่างนี้นี่เราก็ทำได้แค่อย่างนี้แหละครับผมนะ ทำทางเลี้ยวมาเป็นตัว L เต็มที่แล้วนะ ความลึกมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะ แต่ว่าสระขนาดนี้ก็ความลึก <laughs> ประมาณ6 เมตรนี่ก็พอแล้วนะครับผมนะ แต่เวลามองอย่างนี้อาจจะดูเหมือนลึกมากนะ แต่ว่ามันเฉียง slope นะครับผมนะ ถ้าวัดดิ่งมันก็น่าจะอยู่ประมาณ6 เมตรแค่นั้นนะครับผมนะ ไม่ลึกมาก พอดีเก็บน้ำนะ6 เมตรนี่ก็หาพญานาคจะสูบน้ำยากแล้วนะครับผมนะ <laughs> โอ้ รถดั้มนี่ยากมาจริงๆนะครับผมนะ รอกว่าจะมาแต่ละคัน ตามสภาพไปนะครับผมนะ <laughs> หน้าฝนมีงานก็ทำไปนะครับผมนะ โอ้วันนี้นี่ถ่ายคลิปนี่มีแต่มาบ่นนะ <laughs> แต่ก็ยังสู้ถ่ายนะ คนดูไม่ได้อยากดูนะ แต่คนถ่ายอยากถ่ายนะ <laughs> งั้นก็ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ใครรับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ